หลังจัดกิจกรรมธุดงค์ในเมืองจนผู้ใช้ถนนบ่นกันมากมายล่าสุดวัดพระธรรมกายเหน็บช้างศึกโดยโพสต์ภาพทีมฟุตบอลชาติไทยตอนได้แชมป์ทำรถติดได้ไม่มีใครว่าส่วนการธุดงค์ทำเพียงปีละครั้งวอนให้ทนเสียหน่อยพร้อมเปรยเป็นธรรมกายทำอะไรก็ผิดอย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวได้ถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เผยคลิปแฉพฤติกรรมคนขับรถตู้โดยสารประจำทางสีขาวคาดน้ำเงินสายปิ่นเกล้าสายใต้บ้านโป่งขับรถสุดอันตรายใช้ความเร็วเกินกำหนดพร้อมแฉชอบขับจี้ท้ายรถคันหน้าเปิดไฟสูงไล่แบบไม่มีมารยาทวันเกิดอันตรายซ้ำวอนตำรวจและขนส่งดำเนินการขั้นเด็ดขาด
หลังมีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่หลวงกุ้งหรือนางสาวสุพัฒน์ระวีอยู่แพทย์ผู้ใหญ่บ้านสาวสวยวัย 35 ปีได้รับความสนใจจากเพื่อนผู้นำท้องถิ่นที่มาร่วมประชุมตลอดจนสื่อมวลชนหลายสำนักทำเอาชาวเน็ตแห่กันแชร์ภาพผู้ใหญ่บ้านสาวสวยผ่านทางโซเชียลมีเดียพร้อมลงความเห็นว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศ
เกิดเหตุเด็กชาย3 ขวบใช้ปืนยิงพ่อแม่ที่รัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาหลังจากที่หนูน้อยรายนี้พยายามควานหา iPad ในกระเป๋าของแม่แต่ดันไปเจอปืนแทนโชคดีไม่มีผู้ใดเสียชีวิตส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจทำให้พ่อและแม่ของเด็กถูกตั้งข้อหาประมาทเลินเล่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองลอสแองเจลิสรวบตัวนายริคาโด เมดินาอดีตนักแสดงหนึ่งในขบวนการ 5 สีหรือ Power Ranger ภาค Wild Force และภาคซามูไรวัย 36 ปีหลังเจ้าตัวก่อเหตุใช้ดาบแทงเพื่อนร่วมห้องเสียชีวิตด้านตำรวจคาดสาเหตุน่าจะเกิดจากการมีปากเสียงกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอมรแต้อุดมกุล
ผมรณชาติบุตรแสนคม
พบกับเราสองคนในรายการไม่ตกขบวนน้องแจ็คค่ะไม่เจอกันมา
ไม่ตกขบวน สวัสดีครับพี่ว่าวหลายสัปดาห์
ก็คือว่าพี่ไม่อยู่
อ๋อ
พี่เนี่ยก็คือว่าจะไปสมัครลงเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ โอ้ตายแล้ว
จะได้สวยที่สุดในประเทศไทยบ้างอะไรบ้าง
ดูหน้าแล้วเนี่ยแบบโอ้โห
ทำไมคะ
ผู้ใหญ่บ้านทำไม
ดูหน้าแล้วโอ้โหนี่มันยังไงคะชี้แจง
ต้องให้พี่ว่าวต้องลองไปเทียบกับน้องเขาดูนะเพราะว่าน้องสุภัทรวีเนี่ยนะฮะโอ้โหหน้าผ่องมากเห็นในภาพข่าวตอนแรกตกใจนึกว่าดารา
นะคะ แล้วพี่ ไม่ได้ตรงไหนคะ
ได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหมคะ ได้อยู่นะคะโหวตได้โหวตได้อะไรได้อะ
อยากเป็นกำนันไหม
อยากเป็นทุกอย่าง
ลองไปเดินห้างสิเดี๋ยวเขาให้บัตรกำนัน
ทำไมอ่ะ อันนั้นไม่เอาสิคนละอย่างกัน
เอาเหรอจะไปสู้น้องเขานะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่สวยจริงๆ
สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ใช่
ทำเอาหลายคนเนี่ยอยากไปสมัครเป็นลูกบ้านมากเลยเนี่ยตามไปนะตามไปถึงเชียงใหม่เลยอ่ะ
บางคนนี่อยากจะสมัครเป็นอะไรนะคนดูแลหัวใจอะไรอย่างนี้กันเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าตามข่าวไม่เปิดเผยว่าน้องเขามีแฟนหรือยังแต่ว่าโอ้โหผู้ใหญ่บ้านสวยขนาดนี้นี่ลูกบ้านมีความสุขนะฮะ
เห็นแล้วก็อิจฉาเล็กน้อยนะคะ
ทำไม
ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยขี้อิจฉา
อันนะ
อะ
แหมของเราก็มีดีไม่ตกขบวนของเราไงพิธีกรสาวสวยสลับกันมาทุกวัน
อะไรพี่ใช่ไหม <laughs> บ้าจังเลย
ยกเว้นวันอังคารเนี่ย
อุ้ย เลยหลีกเลี่ยงที่จะมาวันอังคารไงแจ็คร้ายอ่ะ
เข้าเรื่องไม่ตกขบวนเราดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าเรื่อง
นี่มาเรื่องนี้เรื่องจริงเรื่องอย่างนี้มันก็มีตลอดนะเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอะไรในวงการ
เรื่องอะไร ยังไม่หมดไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีคลิปหนึ่งในวัดแห่งหนึ่งมีการแชร์ภาพออกมาเขาบอกว่ามีเรื่องของฆราวาสเนี่ย
ทำไม ฮะ เหรอ
ไปทำโทษไปตีฟาดก้นเณร
เอ้า
แล้วก็มีภาพคลิปนี้ออกมาพอถูกใช่เนี่ยค่ะเนี่ย
ฆราวาสเนี่ยนะ เอ้าหุยเอ้า
ปุ๊บแล้วตีแรงมากนะแจ็ค
เฮ้ยไม้อย่างยาวอ่ะ
เจ็บอ่ะ โอ้โห
โอ้นี่ฟังเสียง sound effect ประกอบท่านผู้ชม เฮ้ย
คือ
3 4
แล้ว
ฮะ
เณรอาจจะเป็นวัยรุ่นหน่อยแต่ว่าสีหน้านี่คือทนความเจ็บไม่ได้
เอ้า โอ้คือเราเห็นหน้าเลยนะเมื่อกี้ว่าเป็นยังไง
เจ็บ น้ำ
อันนี้มีการล้อเลียนออกมาด้วย
ภาพเข้าไปเจ็บนะคะ
เฮ้ยรุนแรงมากแล้วคนที่ฟาดนี่ไม่ได้แต่งไม่ได้เป็นพระไงไม่ได้เป็นพระไง
ใช่คือไม่รู้เป็นใครและทีนี้เนี่ยพอภาพมันถูกโพสต์ออกมาเนี่ยนะคะก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมแจ็คเพราะว่า
อุ้ย โอ้แน่นอนฮะ
น่าจะเป็นฆราวาสไม่ควรที
แน่นอน่
ทำอย่างนี้มันไม่เหมาะที่จะมาทำโทษเณรได้ในลักษณะนี้นะคะซึ่งเขาก็มีการเรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมาตรวจสอบคลิปนี้ด้วย
เฮ้ย ครับ เหรอ ช่วยได้ไหม
ก็ไม่รู้สิ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติช่วยได้ไหมบอกให้ไปดูธรรมกายมาหลายวันหลายปีแล้วนะที่เดินกันอยู่แล้วก็โปรย
ก็ไม่รู้ ก็ ไปดูไง ก็ให้ไปดู
เหรอ
ก็ไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูเฉยๆใช่ไหมไปช่วยเขาด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อะแต่ไปดูเห็นแล้ว
โอ้แต่ไม่รู้สิเมื่อกี้เห็นข่าวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเลือดขึ้นหน้าเหมือนกันแล้วบอกว่าอ้าวช้างศึก
จ้ะ อย่าก้มหัวสิเลือดขึ้นหน้า
อ๋อไม่ใช่บอกว่าเห็นช้างศึกทำไมทำให้รถติดได้อ่ะ อันนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะคืออยู่ในเพศฆราวาสอยู่แล้วเนี่ยไม่สมควรจะไปทำแบบนี้กับพระซึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ ซึ่ง ยังไงก็ไปตรวจสอบแล้วกัน
สอบสวนให้หน่อยแล้วกันนะฮะเรารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งมาดูเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าผู้ใหญ่นี่แหละเป็นตัวยุยงทำให้เด็กเสียคน
ค่ะ อันนี้ก็ไม่เหมาะสม
แล้วมันก็เกิดอันตราย
เพราะเคยมีเคสแล้วด้วยเมื่อปีที่แล้วจำได้
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กสาวป.3 ยังไม่สาวเลยยังเป็นเด็กอยู่ป.3 อยู่นะมีการขับรถของผู้ใหญ่แล้วก็แชร์ภาพลงในโซเชียลมีเดียนะแต่ว่ามีหลายคนที่ออกมาพูดถึงอันตรายที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกแจ้งข้อหากลายเป็นข่าวดังเมื่อปีที่ผ่านมาไปแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดไม่เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม แชร์ภาพล่าสุดเนี่ย ตัวนี้ก็โดนด่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นการแชร์ภาพของเฮียคนหนึ่งให้ลูกชายวัยแค่9ขวบเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะเห็น้ไหม 9 ขวบเนี่ยดูศีรษะโผล่พ้นพวงมาลัยมานิดเดียว
โอ ยตายละ คือหัวนี่โผล่มานิดเดียวเองอ่ะ
นะสายตาแทบจะไม่พ้นคอนโซลรถเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
มีการเขียน capture ภาพบรรยายไว้บอกว่าอย่างนี้นี่ลูกเฮีย9ขวบรถโตโยต้าเอาผาด นะแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยรวยนะเนี่ย
พอขอรอชื่อว่าพนักงานขับรถนั่นเองพอขอรอชั่วคราวคนประจำลากลับบ้านถนนเพชรเกษมนั่งไปลุ้นไปพุทโธพุทโธนี่เขียน capture ภาพมาอย่างนี้ ลุ้นดีแล้ว
คุณพ่อคงจะเขียนด้วยอารมณ์ดีแต่คนดูไม่อารมณ์ดีด้วย
โอ้ยไม่สิครับเราเห็นแบบนี้เราตกใจแล้วปรากฏว่าหลังจากที่มีการโพสต์ลงไปใน
ไม่
Facebook เนี่ยนะครับหลายคนก็ออกมาพูดถึงว่าเฮ้ยปล่อยมาได้อย่างนี้ได้ยังไงคุณพ่อลุ้นพุทโธพุทโธแล้วเนี่ยคนอื่นเขาลุ้นกว่าหรือเปล่า
คนอื่นเขาลุ้นพุทธังพุทธังแล้วสิตอนเนี้ย
ลุ้นว่า เขาอยู่บนถนนด้วยแล้วให้เด็กขับรถแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณพ่อเขาก็เขียนลงไปบอกว่าลูกเฮียเอง9ขวบขับรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ชาวเน็ตก็บอกว่าเนี่ยจะต้องไปออกรายการไหมเนี่ย
นะคะ อย่านะเดี๋ยวงานเข้าก็มาตอบอย่างนี้อ่ะ
เขาบอกอย่างนี้นะล่าสุดนะครับเว็บไซต์ของศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบก.02 เนี่ยเขาก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็ระบุว่ามามอบตัวซะดีๆเถอะตอนนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วแล้วก็บอกว่าการจะหัดขับรถให้ลูกเนี่ยนะฮะไปหัดที่กว้างๆโล่งๆไม่ใช่มาหัดบนถนนใหญ่แบบนี้อ้าวแล้วนี่9ขวบเองอายุยังไม่ถึงจะทำใบขับขี่ด้วยซ้ำคือไม่ปลอดภัยไม่ควรปล่อยให้ขับรถถึงแม้ว่าจะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็ตามไม่ควรทำเพราะผิดกฎหมายเห็นอย่างนี้เราไม่สบายใจแล้วมันจะทำให้เกิดอันตรายได้เราย้อนถามกลับไปว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อถึงปล่อยปละละเลยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆเคสนี้มันไม่ได้มีเคสแรกไงเคสที่เป็นตัวอย่างก็มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณพ่อคนนั้นเนี่ยก็ต้องออกมาขอโทษสังคมแล้วก็โดนจัดการไปเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็
ใช่ นั่นน่ะสิ
อย่าทำอีก
อย่าทำอีกครับถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
นะคะมันไม่เหมาะสมเพราะว่ามันอันตรายกับคนอื่นด้วย
คือเป็นการทำบาปกับลูกก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่ใช่ลูกก็จะโดนโจมตีคุณพ่อก็จะโดนด่าเผลอๆถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ นั่นสิครับ
นะคะ
ไม่รู้ว่าปล่อยออกมาได้ยังไงดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ไปกันที่เมืองกล้วยไข่จังหวัด
เมืองอะไรฮะ
กำแพงเพชรกล้วยไข่
กล้วยไข่เหรอ
กำแพงเพชรนะนี่เป็นเรื่องของพิษรักแรงหึงนะ
กำแพง ทำไมฮะหึงกล้วยกันเหรอ
เรื่องมันมีอยู่ว่าไม่จะหึงกล้วยทำไมล่ะกล้วยไว้กินเพื่อสุขภาพมันมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผัวเมียกันแจ็คแล้วทีนี้เนี่ย
ก็เมืองกล้วยไข่ไง อ๋อ ครับผู้ชายคนหนึ่งเป็นผัวเมียกัน
ผู้ชายกับผู้หญิงเขาเป็นผัวเมียกันแจ๊
อ๋อโอเค โอเค
ทีนี้เนี่ยเหมือนแบบประมาณแบบว่าเขาก็
อ่า
งอนหึงหวงกันเพราะแฟนผู้หญิงนี่อยากจะออกไปทำงานเพราะไม่มีจะอันไม่มีจะกินอยู่แล้วบ้านลำบากมาก
อืม อ๋อ อืม
ก็เลยทะเลาะกันปรากฏว่าผู้หญิงนี่ก็ออกไปข้างนอกบ้าน
อ้าว ครับ
อยู่ๆผู้ชายก็เผาบ้านซะอย่างนั้น
อ้าว เผาบ้านตัวเอง
เผาบ้านตัวเองประเด็นคือว่างอนคือโกรธคือแล้วก็เมาด้วยที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปหางานทำนี่คือสภาพบ้านนะคะที่กลับมาเนี่ยแทบจะล้มทั้งยืนเพราะว่า
ฮะ อืม โอ้โหวอดเลยอ่ะ โอ้
โอ้แม่จ้าบ้านเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวไฟไหม้วอดวายเขาบอก
โอ้โห บ้านไม้ด้วย
ขโมยขโจรขึ้น10 ครั้งไม่เท่าไฟบ้านไฟไหม้บ้านครั้งเดียว
ใช่ เรื่องนี้เสียหายหลักอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนของลูกนี่ไปหมดเลยลูกนี่มีอนาคตด้วย
ไปหมดเลยของลูก โชคดีที่ลูกไม่อยู่ในบ้าน
ทำไมฮะ อ๋อตอนนั้นออกไปข้างนอก่
ใช
อ๋อเขาบอกตามข่าวเนี่ยมีลูก4คน5ขวบ10ขวบ12ขวบแล้วก็14ขวบไปบ้านญาติพร้อมกับคุณยาย
ใช
แล้วก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันละหองละแหงกันมาแล้วก็บอกว่าไม่ยอมให้เมียออกไปทำงานนอกบ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวไปมีคนอื่น
่ แต่ผัว
ฮะ
ก็ไม่ทำงาน
แล้วดูสิ
เมียบอกว่าผัวก็ไม่ทำงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วจะเอาอะไรกินลูกเลิกอีกนะคะ
ไม่มีรายได้ไงต้องส่งเสียต้องส่งเรียนหนังสืออ้าว
แล้ว ปฏิโทนะคะสติก็คงไม่มีก็เลยจุดไฟเผาบ้านขู่เมียปรากฏว่าไม่จริงอะไรจริงจ้างานนี้ไม่ใช้
โอ้ น่าจะเป็น ครับ
stand-in แล้วคุณผัวนี่ก็หายไปแล้วนะคะหายตัวหายตัวหายตัว
วอดวายเลยอ่ะ อ้าวตอนนี้หายไปแล้วเหรอ โทรบอกความคืบหน้าด้วยนะฮะจับได้ไม่ได้นี่คือเราอยากจะทราบข่าวจังเลยนะอยากให้มารับผิดชอบด้วยนี่แหละเขาถึงเรียกว่าน้ำเมาเนี่ยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนชีวิตคนทำให้ไม่มีสติ
ก็ตามจับกันอยู่ โอ้ยตายตาย นะ แย่ ใช่ งานนี้น้ำเมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันลาดบ้านเผาไฟไหม้
ขาดสติ โอ้ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าทำแบบนี้อีกรักตัวเองรักครอบครัวกันด้วยนะครับไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าเราจะไปไกลถึงโรมาเนียจากเมืองไทยนี่เราไม่ดูแล้วไปดูเขาขายความ
โอ้ นะคะ
virgin กันโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าความ virgin นี้มันขายกันได้หนุ่มรายหนึ่งนะฮะกล้ามากมีการโพสต์ขายความบริสุทธิ์พรหมจรรย์ของตัวเองด้วยราคาเท่าไหร่รู้ไหมพี่เบา ไม่ใช่40 400 4,000 แต่ขายความบริสุทธิ์ตัวเอง 40,000 บาท
แจ็คจะบอกให้ถ้าเกิด virgin จริงๆเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่ท้าค้าประเวณีเนี่ยก็เหยียบแสนก็มีถ้าสวยอะนะแต่ตา
ทำไม อ๋ออันนั้นมันผู้หญิงไง
พ่อหนุ่มคนเนี้ยคืออะไรคือพิสูจน์ได้ว่า virgin จริงอะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขายังเบลออยู่
ฮะ เราจะรู้ได้ยังไง
คือเป็นผู้หญิงอาจจะพิสูจน์ทราบได้
เราจะรู้ได้ไงว่าแบบว่า อาวุธประจำกายจะไม่เกิดการเสียดสี
เหรอ เขาเคยใช้มาก่อนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นี่พูดรุนแรงเหลือเกิน
ฮะ ฉันอยากรู้ไง
มันก็อาจจะเสียดสีกับเสื้อผ้ามาบ้าง
อ๋อก็แล้วแต่
นั่นแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์แล้วหรือเปล่า
ก็ไม่รู
ไม่รู้ว่าบ้ริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงอะไรนะฮะก็คือคุณชายนายนี้วัย 29 ปีเท่านั้นเองเขาบอกเขาว่าเป็นหนุ่มโสดชื่อว่านายเซฟเซอร์เชียสนะฮะอยู่เมืองบราซอฟทางตอนกลางของโรมาเนียลงคลิปเสนอขายความ virgin ของตัวเองให้กับหญิงสาวคนไหนก็ได้ด้วยราคาเปิดบริสุทธิ์850 ปอนด์ 40,000 บาทบ้านเรา
ไม่ละมั่นหน้ามากนะบอกว่า
หน้านี่ไงลงหน้าแบบนี้
เขามั่นหน้ามากเขาบอกว่ารสนิยมดีผมดำคลับชอบเป็นกีฬาเสนอขายในราคาสุดพิเศษอยู่ที่ 850 ปอนด์ไม่รวมค่าเดินทางนึกถึงคุณลุงใจดีสปอร์ตอะไรอะสักอย่างจำได้ไหม
จริงเหรอ อ๋อ นี่โฆษณาเหมือนบ้านเรา <laughs> โฆษณาเหมือนบ้านเราเลยอะรสนิยมดีผมดำครับนี่รสนิยมดีใช่ไหมแต่งตัวแบบนี้นะฮะชอบเล่นกีฬาโอ้โหคงจะเชื่อเราอ้วนขนาดนี้เสนอขายราคาสุดพิเศษนะฮะนี่ไม่รวมค่าเดินทางด้วยแล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์ต่อมา ผมก็ยังไม่เข้าใจเลยนะครับว่าผมมีรูปลักษณ์ดีแบบนี้
แบบนี้นะ
ดูภูมิฐานแบบนี้แล้วก็ต้องมีคนสนใจมากกว่านี้สิ
แบบนี้แหละ
<laughs> คือแน่นอนว่าผมไม่ได้หล่อเท่ากับแบรดพิตต์แต่ว่าหน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าจะเป็นเพศไหนเข้ามา
เอายังไงเนี่ย
บอกอย่างนี้บอกว่าไม่สนใจด้วยว่าเป็นเพศไหนเข้ามา
แสดงว่าต้องมีความลำบากทางการเงินสูง
มาก แต่ก็ยังงงนิดนึงบอกว่าไม่สนใจเพศไหนเข้ามาแต่ขออย่างเดียวไม่สนใจพวกชอบไม้ป่าเดียวกันแน่นอนเอ้า
อะไรก็ได้ ออกแนวสับสนในตัวเองนิดหนึ่ง
คือลงโฆษณานี่ยังสับสนบอกว่าเพศไหนก็ได้แต่บอกว่าไม่ชอบ แบบไม้ป่าเดียวกัน
นะคะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ชอบดูเก้งดูกวางก็เลยไม่ชอบเข้าป่าแต่ว่าประเด็นนะคะนายคนนี้เนี่ยที่ต้องมาขายพรหมจรรย์เพราะว่า
โอ้ อ๋อ ครับ ทำไมอ่ะ
จะหาเงินไปใช้หนี้ที่ก่อขึ้นแล้วก็เป็นค่ารักษาพี่ชายของเขาด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้มีใครติด้ต่อไปหรือยัง
เอาเหรอ โอ ไม่มีตามข่าว
ไม่มีเลยเหรออู้ตายแล้วเราจะเป็นดีก็บูได้
ไม่มีตามข่าวเขาบอกว่าแต่วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยแม้แต่รายเดียว
โอ้อย่าเสียความมั่นใจนะลูกเอ้ย
เวรกรรมมากผมว่าลดจาก 40,000 ลงมาหน่อย
ฮะ อาจจะแบบว่าลดแลกแจกแถม
เนี่ยเขาโฆษณาด้วยนะว่าเขาทำไร่ทำนามาทั้งชีวิตร่างกายสมบูรณ์กำยำนะมีกล้ามในขนาดนี้เลยอ่ะใครสนใจเนี่ยอยากจะรู้จักผมจริงๆเนี่ย
ก็เลยกำยำกำยำ งานนี้เนี่ย ใครอยากพิสูจน์ก็ไปนะคะดิฉันขอไม่ไปดีกว่า
เชิญได้ นะฮะ เอาเถอะ
ไปดูกันเรื่องนี้กันบ้างนะคะพูดถึงเรื่องรถหรูแลมโบกินี่แล้วก็นึกถึงบอยปกรณ์
ทำไมฮะ อุ้ยรู้จัก โอ้รถหรูเหมือนกันตอนนี้โดนตรวจอยู่
ใช่ โดนตรวจอยู่แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้โดนตรวจอยู่นะคะ
อ่า ทำไม เขาทำอะไรฮะ
เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่านาย ซาโปยอสกาหนุ่มชาวฮังการีวัย
ครับ
35 ปีนี่ประกาศขายรถแลมโบกินี่แต่ประเด็นคือขายซากรถนะ
อ่า เหรอทำไมขายเท่าไหร่ อ้าวทำไมอ่ะ
ซากรถอะคือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยรถคันนี้นะคะเขาขายไปในราคา 4,000 ปอนด์ซากนะหรือประมาณ 200,000 บาทนี่คือคลิป
ฮะ นี่วิดีโอใช่ไหม
ที่เขาเอาไปขับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
เอาไปซิ่งมาเหรออ้าวโห
ค่ะคือเขาเนี่ยยืมรถจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นชาวเช็กแล้วก็เอามาซิ่งแม่แม่แม่แล้วก็มีการบันทึกภาพเอาไว้ด้วยมือถือของตัวเองด้วยการเหยียบคันเร่งสูงถึง 340 กิโลต่อชั่วโมง
อืม อ้าว อ่า ฮะ โอ้โห
นี่แล้วดูภาพ
นี่จะแข่งกับเครื่องบินเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ไหนฮะ
อุบัติเหตุสิคะงานนี้
โอ้ย
เละเละเละตุ่มเป๊ะนะคะ
คือรถเสียการทรงตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถหรูขนาดไหนเนี่ยนะฮะซุปเปอร์คาร์ก็ไม่เหลือถ้าขับ340นะฮะ
โอ้โหแน่นอนค่ะ ไม่เหลือค่ะ นะคะ
อยู่บนถนนทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ใกล้กับกรุงบูดาเปสต์เมืองหลวงฮังการีนั่นเอง
พลิกคว่ำกระจายระเบิดกระจุยกระจายแล้วก็เหลือแต่ซากอย่างนี้ใช่แล้วเอาซากนี้ไปประกาศขาย
โอ้โหนี่เหรอเป็นแบบนี้เหรอ ยังมีหน้ามาขาย
200,000 บาท
เนี่ยนะ
ถ้ามันขายได้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ซื้อไหม
รถเขาราคาเกือบ10 ล้านนะ
ไม่ก็ซากอะซากขายได้ป่ะ 200,000 เนี่ยซื้อป่ะ
เหลือแค่นี้เหรอ ไม่ซื้ออ่ะ
ซื้อไปทำอะไร
ไม่รู้
โอ้
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุแล้วไง
<laughs> ดูดิไม่เหลือความเป็นรถอะนะคะกล้ามากงานนี้ถือว่ากล้ามากๆนะก็เรียกว่า
กล้าเอามาขายเนาะ โอ้โหเขาบอกว่าคนที่เขาขับเนี่ยไม่ได้รับอันตรายอะไรแต่ว่า
หั่นราคา โชคดีมาก
คือในนี้เขียนบอกว่าโชคดีแต่ผมว่ามันเป็นโชคร้ายของคนอื่นนะ
ไอ้คนนั่งอะแล้วส่วนใหญ่เวลาอุบัติเหตุสังเกตนะคะเวลาขับรถเนี่ยทำไมคนขับไม่เป็นอะไรเพราะขับมาปั๊บเอาคนข้างหันก่อนอย่างเงี้ยแฟบงี้เหรอ
เออ คนขับไม่ค่อยเป็นไรหรอก อืม อ๋อเหรอแหม มีที่ขนาดนั้นแต่ว่าคน้ข้างๆนี่ก็บาดเจ็บสาหัสคือเป็นโชคดีของเขาแต่ว่าผมว่าเป็นโชคร้ายของคนอื่นๆที่อยู่บนท้องถนนด้วย
โอ โชคร้ายของคนอื่น ขับเร็วเวอร์อ่ะ
ถ้าเกิดเขาขับบนท้องถนนแล้วก็ขับเร็วเวอร์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คนอื่นได้รับอันตรายก็ได้
ใช่ ใช
ถ้าปล่อย่นายนี้ไปแล้วเขาไปซิ่งต่อเนี่ยอันตรายมากนะฮะ
นี่ถ้าเกิดว่าขับไปแล้วก็ไปเจอเด็ก9 ขวบคนนั้นนะคะปะกันแหมนี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหน่ากลัวมากท้องถนนเนี่ย่นะฮะโชคดีอยู่คนละที่กันเตือนเป็นอุทาหรณ์
ใช นะคะ แต่เอาเป็นว่างานนี้เห็นซากรถ ขนาดนี้ยังกล้าขาย
ทำไปได้เนาะ
ก็ใครมีเงินก็กล้าซื้อก็ซื้อไปนะคะ
ไม่ถ้ามันกล้าขับเร็วขนาดนี้มันคงจะกล้าทำเรื่องแปลกๆอะไรที่เป็นอันตรายต่อมวลมนุษยชาติได้ขนาดนั้นเอาเราไปดูนักบินกันดีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากเลยสายการบินคงต้องพิจารณาแล้วล่ะ
พี่ว่าน่ารักนะ
เพราะว่านักบิน ปกติเรามีนักบิน2คนมี pilot กับ
ใช่ใช่
co-pilot คือนักบินกับนักบินผู้ช่วย
ค่ะ
บังเอิญนักบินคนขับหลักนี่ปวดฉี่ไง
ต้องออกห้องน้ำจ้ะ
ออกไปห้องน้ำจะผิดไหมเนี่ย
ไม่พีดไง
คือออกไปห้องน้ำขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งพอไปห้องน้ำปุ๊บนี่อยู่บนเครื่องบินจะกลับเข้าไปอ้าวตายแล้วประตูล็อก
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
แล้วผู้โดยสารก็มีการถ่ายคลิปด้วยนะ
โอ้นี่ไงเนี่ยก็คือเป็นคลิปที่ผู้โดยสารถ่ายได้แล้วเขาก็คุยกับ
นี่ นะคะ
ผู้โดยสารบนเครื่องนะฮะบอกว่า เขากำลัง
คือ อธิบาย
ใช่ว่า
ว่าคือว่าตัวเองไปฉี่มาแล้วก็กลับเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไอ้ล็อกประตูห้องคนขับมันเปิดไม่ได้
ไอ้ยา
แต่ไม่ต้องตกใจนะมีผู้ช่วยอยู่หนึ่งคนในนั้นผู้ช่วยนักบินน่ะ
คือไม่เคยเข้าไปดูในห้องนักบินเหมือนกันเดี๋ยวใครที่เป็นนักบินนี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่านักบิน co-pilot ที่อยู่ข้างในเนี่ยช่วยให้กัปตันเข้าไปไม่ได้เหรอ
เขาบอกประตูล็อกมันพังเหมือนมีเชือกเลย
อ๋อ
สักอย่างขัดข้องอ่ะแล้วคือเข้าไปไม่ได้
เหรอ อ๋อนี่คือผู้โดยสารที่นั่งแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิด่ขึ้นนะครับบอกว่า
นะคะ นี่ผู้โดยสารนะคะ ใช ผู้โดยสารเห็นบอกว่าก็ตื่นเต้นอยู่
โหตื่นเต้นสิก็นักบินอยู่ข้างนอกอ่ะเครื่องบินใครขับอ่ะก็มี co-pilot นักบินผู้ช่วยขับอยู่แต่เราก็จะมั่นใจได้กับมือหนึ่งหรือเปล่าเพราะมือสองเขาขับไงแต่ปรากฏว่าเครื่องบินลำนี้นะฮะก็นำผู้โดยสาร168 ชีวิตนะลงจอดอย่างฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัยที่สนามบินนานาชาติแมคคาเรนในลาสเวกัสเมื่อลงจอดปุ๊บโอ้โหทุกคนต่างปรบมือ
เออ เออ นะฮะ ค่ะ บราโวบราโว
คือนักบินผู้ช่วยนี่กลายเป็นนักบินหลักไปได้เลย
โอ้ ใช่เขาบอกสถานการณ์มักจะสร้างวีรบุรุษนะคะ
ถูกแล้วไอ้นักบินคนที่ออกมาฉี่เนี่ยอาจจะได้เป็นนักบินผู้ช่วยนะฮะในไฟล์ต่อไป
ถูกต้อง ไม่แต่ว่าคือทางสายการบินเองนะคะของสายการบินเดลต้านี่ก็มีการแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็คงจะมีการเรียกว่าไปซ่อมแซมไปดูแลเรื่องของล็อกประตูอันตรายมาก
ฮะ เขาว่าไงฮะเขาว่าไง อ๋อ ว่าไงฮะ อ๋อ เพราะว่าความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากนักบินนะเป็นค่วามผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากไอ้ประตูล็อก
ใช เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องขำๆเพราะว่าทุกคนปลอดภัยแต่ว่าถ้าเกิดไม่ปลอดภัยจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่ากลัวมาก
ห้องนักบิน ใช่ไหม ไม่นะ ถ้าเป็นลำเราเราคงไม่ขำด้วยเหมือนกัน
แต่ว่า
ถ้าเป็นลำเราอ่ะ
แจ็คเห็นไหมคนที่เขาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเขาก็ดูฮาอยู่นะผมก็ตกใจนิดนึงก็สับสนนิดหน่อย
ใช่ เขายังมีสติอยู่เขายังมีสติอยู่
ก็นะ
ถ้าเป็นเรานี่คง
เตรียมละเตรียมห่อละ
อยู่ท่าเนี้ย นักบินผู้ช่วยเหลือนักบินคนเดียว
เอาเป็นว่าก็ปลอดภัย ปลอดภัยก็ดีใจด้วย
ปลอดภัยนะครับ
นะคะปิดเบรกนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของลีลาเขาเรียกว่ายัง at heart คือคนแก่เนี่ยจะให้แก่แค่ไหนหรือชราภาพแค่ไหนเนี่ย
ถูก
ถ้าหัวใจยังแบบยังอยู่อะมันก็เฟี้ยวแน่นอน
นี่คือใช้ไม้เท้ายันพื้นแบบนี้เลย
ใช่ มาสามขาแล้วนะคะแต่ว่าลีลา
นะ ฮะ ขาไม้เท้า
ใช่แต่ว่าลีลาการเต้นเนี่ยหลุดโลกมากเป็นอย่างไรไปดูกันและเดี๋ยวไปดูกันต่อกับไม่ตกขบวนค่ะ
โอ้โห ใช่ ครับ
Oh, I feel you.